เมื่อวานนี้ คุณโยมภัทรินทร์นะ แล้วก็ ดร.พุทธวรรณอาจารย์เหมียว ได้รายงานมาว่าได้ ประสานไปยัง สมาคม หรือมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะ ทางประธานมูลนิธินะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันว่าอยากจะทำ หนังสือสวดมนต์ สำหรับคนตาบอดนะ ก็ปรากฏว่าหนังสือสวดมนต์นี่มีเยอะแล้วนะ ก็เลยส่งตัวอย่างของหนังสือเล่มอื่นๆไปให้ ทางประธานมูลนิธิดูนะ พวกสุขง่ายๆแค่ปลายจมูกแค่รู้อะไรเงี้ยนะ ฉันไม่ใช่อริยะอะไรพวกนี้นะหนังสือ 3-4 เล่ม คำบ่นจากพระป้านะเล่มเล็กๆนะ ปรากฏว่าทางนู้นชอบอกชอบใจมากนะ แล้วก็จะพิมพ์เพราะว่าเขามีงบ นะ แล้วก็สามารถที่จะรับบริจาค เองได้นะ จริงสมาคมคนตาบอดก็ดีสมาคม นะผู้พิการซ้ำซ้อนอะไรก็ตามเราเคยทำงานร่วมกันมานะ ก่อนหน้านี้นะก่อนนี้เคยรับบริจาค นะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทิ้งแล้วเนี่ยมีโยมบริจาคเยอะนะ รถ6 ล้อใหญ่ๆมาขนไปแล้วก็รถปิกอัพอีก 2-3 คัน นะ นั้นรอบหนึ่งที่ได้เคยทำกันนะ ทางผู้พิการก็จะเอาไปซ่อมมันไหนซ่อมขายได้ขาย มันไหนซ่อมขายไม่ได้ก็ขายเป็นของเก่าอะไรเงี้ยนะ เป็นขยะรีไซเคิลไป นะ เพราะฉะนั้นก็โครงการนี้ ก็จะทำขึ้นมานะ ก็ตอนนี้ก็ส่งตัวอย่างหนังสืออีกหลายเล่มไปให้ ก็ดูเพราะว่า คนตาบอดไม่ค่อยได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องของธรรมะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครพิมพ์ออกมาให้เขาได้ อ่านกันนะ อันนี้ก็เป็นโครงการใหม่นะพูดให้โยมฟังเฉยๆนะ หาเรื่องทำไปเรื่อยๆ อะไรที่คิดว่าเราจะเผยแผ่ธรรมะได้นะ ก็ลงมือทำ นะ ทำเพื่ออะไรก็ไม่ได้ไม่เพื่ออะไรทั้งนั้นนะวันนี้วันที่1เนาะ นะวันนี้จะไปรับ โล่ประกาศเกียรติคุณอะไรเขาก็ไม่รู้นะของพุทธสมาคม จังหวัดพิษณุโลกนะช่วงบ่ายโมงนี้ คือเวลาเราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะโดยที่ไม่ได้สนใจว่า นะจะมีใครเห็นใครรู้หรือเปล่าเนี่ยนะทำไปด้วยเห็นว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็ลงมือทำนะเดี๋ยว รางวัลต่างๆมาเองนะ คนรู้จักเอง ขออย่างเดียวก็คือทำอย่าหยุดแค่นั้นแหละ นะ อย่างที่บอกแล้วว่า นะไม่ใช่เรื่องที่อาตมาทำอยู่รูปเดียวนะ ทั้งพระสงฆ์ในวัดทั้งจิตอาสาอีกเยอะแยะนะที่ ลงมือทำกันอยู่นะ โดยที่ไม่ได้สนใจว่า ใครจะเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยนะ นี่พอเราลงมือทำความดีทำต่อเนื่องมันจะค่อยๆมีโอกาสได้ทำความดี อื่นๆเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะ แม้กระทั่งญาติโยมทั้งหลายที่ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลทอดกฐินอย่างเงี้ยนะ มันทุกครั้งที่มีคนมาชวนไปทำบุญกฐินแจกซองกฐินอะไรก็แล้วแต่ นะวางใจให้มันถูกนะ อย่าทำด้วยความรำคาญอย่าทำพอให้มันพ้นตัวไป ทำพอแล้วแล้วอะไรเงี้ยนะ ปรับใจให้ถูกวางใจให้ถูกนะ คือถ้าไม่พร้อมที่จะทำก็ปฏิเสธ นะถ้าพร้อมที่จะทำก็ทำไปด้วยจิตที่มันเบิกบาน นะจิตที่มันมีปีติอยู่นะ ทำได้ความเข้าใจทำอย่างมีปัญญาอย่างนี้นะอานิสงส์แห่งการ ให้ทานหรืออานิสงส์แห่งการทำความดีอะไรอื่นๆนะมันก็จะเกิดขึ้นตามมาเองแค่นั้นแหละ นี่คนที่ตระหนี่ถี่เหนียวจะไม่มีทางเข้าใจเรื่องพวกนี้ทำไปทำไม นะประเภท เลี้ยงพระเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่า นะสำนวนของคนสมัยก่อนนะ ไหว้เจ้าหรือเอาเครื่องไปเซ่นสรวงนี่ นะ เสร็จแล้วก็เอากลับมากินนะ ไม่ได้เสียหายไปไหนนะ แต่ว่าถ้าไปเลี้ยงพระนี่มีแต่เสียก็เสียนะเพราะพระฉัน นะ ไม่ได้คืนมาอะไรอย่างนี้เป็นต้น ในเรื่องของการให้นะเป็นเรื่องของจาคะนะไม่ใช่แค่เรื่องของทานอย่างเดียวก็คือเป็นการสละออก สละความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นการฝึกหัดขัดเกลา นะจิตใจตัวเองอย่ามองว่าเป็นเรื่องที่ทานนี่มีอานิสงส์น้อยนะ น้อยกว่าการรักษาศีลการเจริญภาวนาอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเรื่องของทานเนี่ยเป็นเรื่องง่ายต่อการที่จะทำให้เราได้ฝึกใจตัวเอง นะแล้วทานก็จะไปมองแคบๆว่าแค่จะต้องให้วัตถุสิ่งของแค่นั้นนะ ให้โอกาสให้อภัยคนอื่นให้คำแนะนำที่ดี ให้ ความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเขาเนี่ยเป็นการให้ทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฝึกจิตตัวเองในการให้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะอยู่บ่อยๆนะใหม่ๆอาจจะรู้สึกเสียดาย นะแต่ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่า ทำแล้วรู้สึกมันเบาขึ้นมาทันทีเลยไม่ได้สละออก นะ ทำบ่อยๆอานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นมาเอง นะ มันอย่าเพิ่งไปหวังผลอะไรกับมันเพราะว่า ผลแห่งการทำบุญทุกครั้งเนี่ยนะคือ ความสุขมันเกิดแล้วนะเพราะว่าบุญมันเป็นชื่อของความสุข นะคนที่หาความสุขในชีวิตได้ง่ายแปลว่าคนเป็นคนมีบุญแค่นั้นเอง นะทุกครั้งที่มีใครเขาชักชวนไปทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐิน มีโอกาสไปช่วยเหลือเด็กคนพิการอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำได้ นะก็ลงมือทำแต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ย นะรู้จักเลือกที่จะให้ด้วยนะ คำว่าเลือกที่จะให้คือวัตถุสิ่งของที่จะให้ เป็นประโยชน์กับเขาจริงๆหรือเปล่าหรือทำไปให้มันแล้วๆนะ อย่างกรณีหลายคนที่ชอบไปถวายสังฆทานที่วัดนะ ไปซื้อถังเหลืองมาลูกนึงนะอันนี้ก็เรียกว่าให้พอแล้วๆในถังมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ เห็นแต่พูนๆอยู่ข้างบนข้างล่างมีแต่กระดาษหนังสือพิมพ์ยัดอยู่หรือน้ำขวดยัดอยู่ นะ อย่างนี้ก็เรียกว่าทำด้วยความมักง่ายนะ บางทีง่ายๆเลยเข้าไปในเซเว่นหรือร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ หยิบใส่ถุงมา อันไหนที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับจริงแล้วก็ไปให้ หรือมาถวายพระอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมาถวายสังฆทานกัน นะ มันทำด้วยความประณีต นะผลแห่งบุญที่ประณีตมันก็เกิดขึ้นตามมาเองนะ ถ้าทำด้วยความมักง่ายมันก็จะมักง่ายอยู่อย่างนั้นนะผลที่เกิดขึ้นมันก็มักง่ายตามไปด้วยนะ นี่พอเราทำด้วยความเอาใจใส่นะพร้อมที่ จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นโดยที่ตัวเองต้องไม่เดือดร้อนนะตัวเองต้องไม่เดือดร้อนครอบครัวต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะลงมือทำไปเถอะ นะนี่ถ้าเราลงมือทำบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นเองว่า นะเดี๋ยวผลแห่ง การให้ทานผลแห่งการรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้น นะ จำได้ว่า เมื่อก่อนนี้ นะจะทำอะไรสักอย่างมันยากเย็นแสนเข็ญ นะตอนเรียนบาลีอยู่ เป็นพระหนุ่มเณรน้อยนี่ นะไม่ค่อยมีใครสนใจนะ อยากได้เทปเล็กๆสักเครื่องหนึ่งมาฟังบาลีมานั่งแปลบาลี ต้องไปเที่ยวยืมตังพระ ทั่ววัดเลย องค์นั้น100องค์นี้200นึงนะเทปเครื่องหนึ่งก็ไม่กี่สตางค์สมัยก่อน นะ700-800 บาท นะ กว่าจะมีกิจนิมนต์ นะกว่าจะใช้หนี้เขาหมดนะ ใช้เวลาอยู่ 2-3 เดือนนึง นะทีนี้พอเริ่มได้ฝึกให้อยู่บ่อยๆให้แล้วก็วางใจตัวเองว่านะไม่เสียดายให้แล้วให้มันจบอย่างเงี้ยนะ พอให้บ่อยๆขึ้นเนี่ยอานิสงส์มันเกิดแล้วมันเห็นผลชัดนะอย่างที่เคยเล่าให้โยมฟังอยู่บ่อยๆว่า นะแค่คิดมันก็มาแล้วนะ ไม่ต้องเอ่ยปากพูดนะเดี๋ยวโยมก็มา ช่วยเองเดี๋ยวโยมก็มาจัดการให้เองอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะมันก็เกิดขึ้นจากการสั่งสมนะ หลายคนชอบพูดนะอาจารย์บารมีเยอะ นะจะทำอะไรก็มีคนช่วย ไอ้บารมีเยอะไม่ใช่ นอนอยู่เฉยๆนะ บารมีเยอะนี่มันเกิดจากการที่เราลงมือทำนะลงมือฝึกตัวเองเริ่มจากตัวเราก่อน นะ เหมือนที่หลวงปู่แหวน สุจินโนนะมีโยมไปชื่นชมบารมีของท่าน นะใครก็แห่ไปกราบหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปังสมัยก่อน นะเพราะว่าท่านดังมาก นะ นักบินเห็นท่านนั่งอยู่บนก้อนเมฆมั่งอะไรมั่งเนี่ยเป็นข่าวเล่าลือกันโด่งดัง คนก็แห่ไปกราบไปไหว้นะหลวงปู่ก็ถามว่ามาทำไมมาชื่นชมบารมีหลวงปู่ บอกจะมาชื่นชมทำไมล่ะบารมีเป็นเรื่องที่เราต้องทำเองมัน เหมือนมานั่งดูต้นมะม่วงคนอื่น ออกดอกออกผลเนี่ย ชื่นชมกับต้นมะม่วงเขาจะมีประโยชน์อะไรนะครับไปปลูกเองสร้างเองเนี่ย มันเหมือนกัน นั้นคนขี้เหนียวไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะคนตระหนี่ถี่เหนียวนะสังเกตดูแล้วกัน นะ จะควักตังค์มาทำบุญสัก100สาหัสแล้ว นะบางคนทำบุญอยู่สูงสุดไม่เกินอยู่ในระดับพันนะ ระดับพันนี่ก็ ยากเย็นแสนเข็ญแล้วนะ บางคนเป็นอย่างนั้น นะแต่บางคนทำบุญง่ายมากเลยให้แล้วจบ นะพอให้ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่เองให้แล้วเดี๋ยวมาใหม่เองอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดมันมีโอกาสได้ให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะแต่ว่าต้องอยู่ที่การวางใจคือให้โดยไม่เอาอะไรไม่หวังผลอะไร นะใครจะเห็นไม่เห็นไม่เกี่ยวให้แล้วจบแล้วนะ นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้นะมันจะทำให้ นะทุกการชักชวนนะ เพื่อนฝูงที่มาชวนทำบุญที่โน่นที่นี่มันจะทำให้เรา มีคุณภาพจิตที่ดีขึ้นเองนะจิตใจมันเบิกบานนะเป็นการ นะเป็นกายภาวนานะเป็นการพัฒนา กายส่วนหนึ่งเป็นการพัฒนา พฤติกรรมอีกส่วนหนึ่งนะเป็นศีลภาวนา นะหรือศีลภาวิตตานะ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเอง นะ โดยว่าถ้ารู้จักเลือกที่ให้ก็กลายเป็นการพัฒนาปัญญาไปด้วยสิ่งของที่ให้ไปแล้วเป็นประโยชน์ไหม นะให้ไปแล้ว ถ้ามีประโยชน์ต่อผู้รับนะให้พอแล้วแล้วอย่างเงี้ยนะก็กลายเป็นว่าเราทำบุญอย่างขาดปัญญานะสิ่งของที่ให้ไปก็ถูกทิ้งอยู่เฉยๆไม่มีประโยชน์อะไร นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง นะคำนึงถึงนะเพราะว่าช่วงนี้มันเทศกาลกฐินโดยเฉพาะเคยแนะนำโยมว่า นะวัดไหน ที่ไม่มีใครไปจองกฐินเนี่ยนะ นี่ถ้าเราไปดูตามพระวินัยนะส่วนมากเขาก็จะยึดถือกันว่าต้องพระห้ารูปขึ้นไปถึงจะรับกฐินได้ นะ นี่ถ้าไปดูจริงๆนะถ้าเป็นนักวิชาการจริงๆเนี่ยนะก็จะเห็นว่าทั้ง ในพระบาลีเองก็มีร่องรอย ที่บอกไว้รวมถึงอรรถกถานี่ไม่ต้องพูดถึง นะท่านก็แสดงไว้ว่า นะแม้จะมีพระเพียงรูปเดียวหรือสองรูปไม่ถึงห้ารูปเนี่ยนะสองสามรูปสี่รูปอะไรก็ช่าง นะ ไปจองเป็น เจ้าภาพกฐินเลย นะ ส่วนเวลาที่จะสวดก็นิมนต์พระ วัดอื่นมาให้ครบ องค์คืออย่างน้อยก็ห้ารูป นะที่จะสวดให้ผ้ากฐิน นะ ที่นี่เราเคยไปทำกันอยู่บ่อยๆทุกปีก็จะเป็นอย่างนั้น มีรูปสองรูปไม่เกี่ยวนะไปแวะเข้าไปถามมีใครทอดกฐินไหมไม่มีก็ถวายพระไตรนะเพราะเรื่องของกฐินมันเป็นเรื่องของผ้า นะ อย่างน้อยพระท่านก็ได้อานิสงส์กฐินส่วนจะมีปัจจัย นะไปร่วมด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อให้ท่านได้เป็นค่าน้ำค่าไฟทนุบำรุงวัดซ่อมแซม นะเสนาสนะอะไรทั้งหลายนี่ก็เป็นเรื่องของเรานะมากน้อยก็ไม่เกี่ยว นะเพราะกฐินเป็นเรื่องของผ้า ผ้าผืนเดียวก็สามารถที่จะทอดกฐินได้นะไม่ว่าจะเป็นสบงสังฆติหรือผ้าจีวรนี่นะ ผ้าเก่ายังได้เลยนะ เดี๋ยวแต่ผ้าใหม่นะ ผ้าที่พระเขาใช้แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ มาซักให้มันสะอาดซะนะก็ถวายเป็นผ้ากฐินได้อย่างนี้เป็นต้น นะ อย่างน้อยหลวงปู่หลวงตาก็ ได้อานิสงส์กฐิน จะมีบริวารมากน้อยอะไรแค่ไหนบางทีเรามองเป็นเรื่องที่มันใหญ่โตซะจนเกินเหตุนะ จะต้องมีเงินเท่าโน้นเท่านี้ถึงจะกล้าเป็นประธานกฐินได้ แต่ก็เริ่มจากเล็กๆก่อนนะไปหาดูวัดตามบ้านนอกที่มีพระอยู่รูปหนึ่งสองรูปอย่างเงี้ยนะ ไปเลยแวะถวายเลยเพราะอะไรเพราะว่า นะ อานิสงส์กฐินที่จะได้ก็คือพระที่อยู่จำพรรษาหน้าที่นั้น เราเองก็ได้อานิสงส์แห่งทานนะ โยมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับอานิสงส์กฐินของพระนะ มันเหมือนเราไปถวายสังฆทานนั่นแหละนะเพราะกฐินเองก็เป็นสังฆทาน นะ พระเจ้าทรงสรรเสริญสังฆทานว่ามีอานิสงส์มากกว่าปาฏิปุคลิกทาน คือถวายเจาะจงบุคคล นะ เวลาโยมมาเจาะจงบุคคลเนี่ยอาตมาจะมีความรู้สึกอึดอัดทุกครั้งนะ ถวายอาจารย์นะเห็นหน้าอาจารย์เอาไว้ใช้เองนะ อะไรเงี้ยบอกได้เลยว่า99%อาตมาก็ยกเข้ากองกลางทั้งนั้นนะ ขืนไปกองไว้ในกุฏิไม่มีที่จะเดินแล้วป่านนี้นะ ไปเห็นบางวัดนี่ ถังสังฆทานเต็มห้องนะเจ้าวาดหาที่เดินแทบไม่มีในห้องนะ แทบจะแหวกถังสังฆทานนอน นะ เพราะส่วนมากโยมเวลาไปถวายสังฆทานถามหาเจ้าวาดนี่ นะอย่างนี้ ทำให้เราได้บุญน้อยลงนะอานิสงส์น้อยลง นะเพราะฉะนั้นก็ นะลองฝึกจิตตัวเองใหม่นะให้ไม่เจาะจงใครมีโอกาสให้เลยแล้วก็อย่าไปเลือกเฉพาะพระนะ บางทีเห็นคนเขาลำบากนะอยู่ตามถนนหนทางอะไรพอช่วยกันได้ช่วย นะฝึกอย่างเงี้ยบ่อยๆแต่ที่ปัญหาก็คืออย่าไปคลั่งบุญมากนักนะบางทีเห็นประชาสัมพันธ์ทาง Facebook นะ หรือทางไหนก็แล้วแต่โซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยนะ บางคนก็บ้าบุญขยันโอนอย่างเงี้ยนะก็ดูหน่อยว่าไอ้ที่เขาทำนี่มัน จริงหรือเท็จนะเพราะไอ้ที่หลอกกันเรื่องพวกนี้ก็มีเยอะแยะนะ โดยเฉพาะเมืองไทยนี่ต้องบอกว่าคนไทยขยันให้ทาน นะแต่ส่วนเรื่องอื่นไม่ค่อยจะขยันเท่าไหร่รักษาศีลเจริญภาวนาไม่ค่อยจะเอา นะทีนี้ถ้าจะดูที่มีศรัทธา สูงๆจริงๆที่เขาทำวิจัย นะกันมาคือพม่าอย่างเงี้ยอันนี้นะศรัทธาเขาสูง นะหนุ่มสาวไปเที่ยวกันอยู่ในวัดไปจีบกันอยู่ในวัดนั่นแหละนะไปไหว้พระสวดมนต์ด้วยกันเด็กเล็กเด็กน้อยสวด อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่ถือว่าเป็น นะของเด็กเล่นของเขาอย่างเงี้ยนะ ของไทยเราเองไม่ค่อยจะมีเรื่องพวกนี้ ถ้าไปดูในศรีลังกาอย่างเงี้ยโอ้ คนไปพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่ตามวัดนะ ไม่นั่งหันหลังให้พระพุทธรูปเนี่ยนะศรีลังกาเนี่ยอย่างนั่งแบบอาตมานั่งตอนนี้เนี่ย ถ้าคนศรีลังกาเห็นเนี่ยเขาจับหันข้างเลยนะก็ถือว่าไม่ให้เกียรติพระพุทธเจ้า ไปนั่งหันหลังให้พระได้ยังไงอย่างเงี้ยนะ เพราะแต่ละที่ก็มีวัฒนธรรมประเพณีแตกต่างกันไป นะแม้กระทั่งแถว นะ เนปาลอย่างเงี้ยเขาก็ไม่นั่งหันหลังให้พุทธรูปเหมือนกันนะเขาถือคติอย่างนั้นเลย นะ เพราะในว่าหันหลังจริงๆคือ ไม่สนใจใส่ใจพระศาสนานะไม่ใช่แปลว่าไปนั่ง ข้างหน้าพระส่วนมากคนไทยเราก็จะไปนั่งอยู่หน้าพุทธรูปแล้วก็ถ่ายรูปกันใช่ไหม นะแต่คนศรีลังกาไม่ได้ คนเนปาลไม่ได้อย่างเงี้ยนะแต่ในความหมายเชิงลึกก็คืออย่าหันหลังให้ คำสอนของพระศาสนา นะ ก็แล้วแต่จะยึดถือกันไปนะ ของเรานี่ต่อให้มีพุทธรูปอยู่เต็มบ้านนะแต่ว่าถ้าไม่สนใจคำสั่งสอนของพระเจ้านี่ก็แปลว่าเรากำลังหันหลังให้พระเจ้าอยู่ นะเพราะในเรื่องง่ายๆแค่เรื่องของการให้ทานนี่ก็ไปทำให้มันถูกแค่นั้นแหละ นะทำให้มันถูกเรื่อง นะแม้จะมีอานิสงส์น้อยแต่พอเราทำบ่อยๆเข้ามันก็มากเอง นะ ทีนี้พอให้ทานบ่อยๆเข้าเนี่ยตัวทานบารมีนั้นส่งผล ก็กลายเป็นคนที่ นะเวลามันล้มมันมาเนี่ยมันก็ล้มบนฟูกอะ เวลาล้มมันมาก็มีคนคอยประคับประคองให้ลุกขึ้นเดินต่อได้นะไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานอะไรก็ช่าง นะมันไม่เจ็บตัวนะ ล้มลุกคลุกคลาน นะ บางคนล้มแล้วล้มเลยนะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า มันไม่มีอานิสงส์พวกนี้หนุนหลังอยู่พูดง่ายๆคือไม่มีบุญเก่า นะสังเกตดูสิทำไม คนจีน เสื่อผืนหมอนใบ เข้ามาในเมืองไทยมาหาบขี้ขายด้วยซ้ำไปสมัยก่อน ไปตักส้วมแล้วก็ หาไปขายตามสวนผักนะสมัยก่อน ทำไมเดี๋ยวนี้เขากลายเป็นร่ำรวย ลูกหลานเขาร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ นะ ทำไมคนไทยเรา มีแต่จนลงจนลงคนไทยจริงๆเนี่ยไปดูดิพ่อแม่ยกที่ให้กูก็ขายกินหมด นะ ก็กลายลูกน้องเขาอีกทีนึงทีนี้เท่าแก่นู่นเท่าแก่นี่ว่ากันไป นะ บางทีเราไม่ค่อยให้กันนี่แหละนะ บางทีคน ไปดูบางทีคนจนนี่นะ จนแล้วจนอีกอย่างนั้นเนี่ย นะลืมตาอ้าปากไม่ได้สักทีนะไม่เคยให้ ไม่ได้ถูกฝึกที่จะให้นะ พอจะให้หน่อยก็เสียดายอย่างเงี้ยนะพอรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่มีจะกินแล้วจะไปช่วยคนอื่นเขาทำไมนะคนเป็นอย่างนั้น แต่อีกหลายคนนะสังเกตดูจิตอาสาในวัดนะ ไม่ค่อยมีเงินทองอะไรที่จะมาทำบุญแต่ว่ามาออกแรงช่วย กวาดโน่นทำนี่ทั้งวัน นะ ก็แก๊กก็แก๊กใครจะว่าไงก็ไม่เกี่ยว ลงมือทำไป นะเอาคนนะบริจาคเป็นเงินนะ มีเงินที่จะทำบุญได้ลงมือทำ นะทำมากทำน้อยเอาที่ตัวเองสบายใจนะเห็นว่าสมควรทำก็ลงมือทำ นะ บางคนให้แล้วก็ยึดอีกทีนี้ ไอ้นั่นก็ของกูไอ้นี่ของกูกูเป็นคนสร้างเนี่ย ทำไปก็แบกไปนะยิ่งทำยิ่งหนักนะกลายเป็นอย่างนั้น นะ มันวางใจให้ถูกนะ โดยเฉพาะไอ้บุญที่เราไม่ต้องรอให้ใครเขาชวนเนี่ยนะ เห็นว่าสมควรทำลงมือทำเลยอันนี้อานิสงส์แรง นะ ส่วนใครที่ต้องรอให้คนอื่นเขาชักชวนซะก่อนนี่อานิสงส์ก็น้อย ลงไปเพราะมันไม่ได้เกิดจากเจตนาของเราเองนะไม่ได้เกิดเจตนาที่เป็นกุศลที่มีกำลังมากพออย่างเงี้ยนะหรือทำเพราะ เห็นว่าใครๆเขาก็ไปทำกันอย่างเงี้ยนะอันนี้แปลว่ามันไม่ได้เกิดจากปัญญาของตัวเอง นะในเวลาที่จะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันลงมือทำอะไรเห็นเป็นประโยชน์ก็ทำ และที่สำคัญอย่าคือจะไปบ้าบุญแบกบุญนะทำจนหมดเนื้อหมดตัวทำจนกระทั่ง ครอบครัวเดือดร้อนอันนี้ไม่สมควร นะ ทำเท่าที่เราทำได้แล้วที่สำคัญคือทำบ่อยๆวันละนิดวันละหน่อยก็ขอให้ได้ลงมือทำอย่างนี้นะ มันก็ไม่ต้องดูอะไรมากดูในวัดนี่แหละนะนั่งสังเกตดูคนนะบางคน นะเรื่องของการให้ทานไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดครับไม่ค่อยจะกระดิกนะ ขี้เหนียว นะบางคน เมื่อมีโอกาสทำลงมือทำเลยนะไม่ต้องรอให้ใครเขาชวนนะจะทำมากทำน้อยแล้วแต่ตัวเอง ที่พอมีอยู่อย่างนี้นะ ไม่ว่าจะพระจะโยมนะไปสังเกตดูนะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะ